พ่อค้าแม่ค้าขายอาหารต้องมีเครื่องซีลปากถุงเพิ่มความสะดวก ถ้าใครที่ต้องแพ็คพวกอาหารหรือขนมแผงเอาไว้ขายในหลายๆคนอาจเคยใช้วิธีนี้แน่ๆใช้ไฟลนเพื่อซีลปากถุงแต่กว่าจะได้แต่ละอันมันใช้เวลานานมากเลยครับสู้ใช้เครื่องซีลแบบนี้ไม่ได้ใช้ง่ายซีลได้เร็วและยังซีลได้แน่นอีกต่างหากและตัวเครื่องยังสามารถปรับระดับเวลาการให้ความร้อนได้ยิ่งปรับไปที่เลขสูงๆเครื่องจะให้ความร้อนนานมากขึ้นถ้าเราปรับระดับความร้อนให้เหมาะสมไม่ว่าถุงจะหนาแค่ไหนเครื่องซีลแบบนี้สามารถซีลได้หมดไม่ว่าจะเอาไปซีลซองขนมหรือจะไปทำซองใส่เครื่องปรุงเครื่องซีลแบบนี้สามารถทำได้หมดทำเอาไว้ใช้เองจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปหาซื้อด้วยหรือจะไว้ทำถุงใส่น้ำจิ้มก็ได้ซีลปิดปากถุงได้แน่นน้ำจิ้มไม่มีหกแน่นอนหรือจะเอาไว้ใช้ซีลปิดปากถุงขนมที่เรากินเหลือเครื่องก็สามารถซีลปิดปากถุงได้แน่นมันช่วยป้องกันมดช่วยป้องกันลมได้ดีเลยครับมันก็ดีกว่าการใช้ยางวงรัดแบบนี้วิธีใช้เครื่องซีลปากถุงเพิ่มความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้าวิธีใช้เครื่องซีลแบบนี้มันใช้งานได้ไม่ยากก่อนอื่นให้เราปรับระดับความร้อนไปที่ตรงกลางก่อนแล้วก็กด warm เครื่องสักหนึ่งครั้ง warm เครื่องให้มันร้อนสักหน่อยทีนี้ก็ให้เราเอาถุงที่เราต้องการจะซีลมาลองซีลดูก่อนถ้าเราปรับระดับความร้อนได้พอดีรอยซีลของถุงมันจะออกมาสวยและมันจะซีลได้แน่นแบบนี้แต่ถ้าเราปรับระดับความร้อนน้อยเกินไปเวลาที่ซีลปิดปากถุงมันก็จะไม่ติดกันแค่ดึงเบาๆรอยซีลมันก็จะหลุดออกจากกันแล้วแต่ถ้าปรับระดับความร้อนสูงเกินไปเวลาซีลถุงมันก็จะละลายละลายขาดออกจากกันแบบนี้เลยซึ่งการหมุนปรับระดับความร้อนด้านหน้ายิ่งเลขต่ำๆเครื่องมันจะทำความร้อนแค่แป๊บเดียวแต่ถ้าเป็นเลขที่สูงขึ้นเครื่องมันก็จะให้ความร้อนที่นานมากขึ้นตามระดับตัวเลขที่เราปรับนั่นเองการใช้งานของมันก็มีแค่นี้เลยครับแค่ลองปรับระดับความร้อนให้มันพอดีกับความหนาของถุงแล้วเราก็จะได้รอยซีลที่แน่นเรียบสวยแพ็คอาหารได้ไม่มีการหกออกมาแน่นอนวิธีเปลี่ยนผ้ารองซีลของเครื่องซีลแบบนี้เวลาที่เราใช้เครื่องเป็นนานๆผ้ารองซีลมันก็จะเริ่มขาดวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากครับให้คลายน็อตสี่ตัวนี้ออกแล้วฝาครอบของแต่ละฝั่งมันก็จะหลุดออกมาแล้วเราก็จะเอาผ้ารองซีลออกมาได้ที่เหลือเราก็แค่เอาผ้ารองซีลอันใหม่มาเปลี่ยนซึ่งเขาจะแถมมาให้ในกล่องอยู่แล้วส่วนลวดทำความร้อนถ้ามันขาดหรือมันไม่ร้อนแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันเวลาที่เราใส่ผ้ารองซีลเข้าไปให้ใส่เข้าไปที่ตัวหนีบด้านหน้าก่อนแล้วก็จัดระเบียบให้ผ้ามันอยู่ตรงกลางที่เหลือก็แค่เอาฝาครอบมาใส่เข้าไปทีละด้านขันน็อตให้แน่นพอตึงมือแค่นี้เราก็เปลี่ยนผ้ารองซีลได้แล้วครับสามารถเอาไปซีลปิดปากถุงได้ตามปกติและนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนผ้ารองซีลของเครื่องซีลแบบนี้ครับแกะดูด้านในเครื่องซีลมันมีอะไรบ้างเครื่องมันซีลถุงได้ยังไงเครื่องซีลแบบนี้ถ้าใครต้องการจะแกะให้คลายน็อตสี่ตัวด้านล่างนี้ออกแล้วเราก็จะแกะดูด้านในของมันได้ซึ่งหน้าตาด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราเริ่มดูจากทางซ้ายมือตัวนี้คือสวิตช์ซึ่งถ้าเรากดเครื่องซีลแกนด้านในมันก็จะไปดันให้สวิตช์ตัวนี้เปิดทำให้เครื่องซีลทำงานส่วนอุปกรณ์ต่อไปมันก็คือหม้อแปลงไฟมันจะแปลงจากไฟบ้านให้ไฟมันพอดีกับความต้องการของเครื่องซีลแล้วก็จะส่งไฟไปที่บอร์ดควบคุมของเครื่องซึ่งบอร์ดวงจรไฟฟ้าอันนี้มันทำให้เราสามารถปรับระดับความร้อนได้แล้วมันจะคอยควบคุมการทำงานของลวดทำความร้อนด้านบนอีกทีหนึ่งซึ่งลวดทำความร้อนมันก็จะอยู่ด้านล่างของผ้ารองซีลอันนี้ครับเมื่อเรากดเครื่องซีลลวดทำความร้อนมันก็จะร้อนขึ้นเวลาที่เราถุงไปซีลมันก็จะทำให้ถุงบริเวณนั้นละลายแนบติดกันแล้วเราก็จะได้การซีลปิดปากถุงที่แน่นเรียบสวยแบบนี้ ข้างในและการทำงานของเครื่องซีลก็เป็นแบบนี้แหละครับ ข้อดีข้อเสียเครื่องซีลปิดปากถุงก่อนตัดสินใจซื้อ ข้อดีข้อแรกช่วยให้เราซีลปิดปากถุงได้ง่าย ซีลได้แน่น รอยซีลสวย ข้อดีข้อสอง เครื่องสามารถปรับระดับความร้อนได้ เอาไปซีลถุงหนาๆได้สบาย ข้อดีข้อสาม ช่วยประหยัดเวลาในการซีล ซีลปิดปากถุงได้ไว ข้อดีข้อสี่ ใช้งานได้ง่าย ใครๆก็สามารถใช้งานได้ ส่วนข้อเสียข้อแรก เวลาใช้งานเครื่องไปนานๆ ผ้ารองซีลจะขาด ต้องหาซื้อผ้ารองซีลมาสำรอง ข้อเสียข้อสอง ถ้าได้เครื่องมาใหม่ๆ อาจเสียเวลาทดลองปรับระดับความร้อนให้มันพอดี และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของเครื่องซีลถุงแบบนี้ ส่วนถ้าใครอยากได้เครื่องซีลปิดปากถุงแบบนี้ กดซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์